สวัสดีผม Apple Ford พระนครเกษตรนวมินทร์ครับวันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ครับโชว์รูมฟอร์ดยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับวันนี้เรามีรถอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่น Wildtrak รุ่นยอดฮิตเลยนะครับคันนี้เป็นตัวขับสองนะครับเป็นรุ่น Wildtrak ตัวขับสองเกียร์หก speed นะครับก็เรียกว่าคันนี้เป็นสีพิเศษด้วยนะครับเป็นสี Lux Yellow นั่นเองนะครับคันนี้เป็นสีพิเศษที่เพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็ราคาหนึ่งล้านหกหมื่นสี่บาทเพิ่มสีอีกหนึ่งบาทก็เป็นหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสี่บาทนะครับเป็นสีพิเศษสีเหลืองแบบนี้นั่นเองนะนานๆเราจะได้รีวิวเป็นตัวสีเหลืองแบบนี้นะส่วนมากจะเป็นสีดำสีขาวใช่ไหมนี่ก็เป็นสีเหลืองสีพิเศษนะครับ คันนี้เป็นตัวขับสองตัวเริ่มต้นเกียร์ออโต้สำหรับรุ่น Wildtrak นั่นเองนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบแถวเรียงนะครับแล้วก็แรงม้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงบิดสี่ร้อยห้าเลยนะก็ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นในการใช้งานของตัว Wildtrak Auto คันนี้นั่นเองนะครับ detail รายละเอียดภายนอกภายในของตัวรถที่ผมแต่งให้กับลูกค้าเนี่ยรอบคันเนี่ยตามที่ลูกค้าเลือกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งล้อแม็กชุด Y ต่างๆเนี่ยลูกค้า request อยากได้แบบนี้เลยแล้วก็จัดให้เลยนะครับแต่เรามาดู detail รายละเอียดภายนอกภายในกันของตัวรถกันนั่นเองนะครับ กระจังหน้าเราเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นกระจังหน้าก็เรียกว่าเป็นกระจังหน้าแบบ Raptor วี หก แต่ไฟสามจุดเนี่ยลูกค้าขอเป็นสีขาวแล้วก็จัดให้เป็นสีขาวเลยนะปกติเราเห็นเป็นสีส้มใช่ไหมเราก็เปลี่ยนเป็นสีขาวนี่เวลาเรากดประตูรถเนี่ย ปลดล็อกประตูรถก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับก็เป็นสีที่ลูกค้าเลือกเองอยากได้สีขาวนะครับเราก็จัดให้เลยนะครับแล้วก็ตรงคำว่า Ford เราใส่เป็นสีเดียวกับตัวรถคือสีเหลืองนั่นเองนะครับก็รถสีอะไรกระจังหน้าแล้วก็ทำสีเหมือนตัวรถเลยนะครับก็ตัดเป็นสีดำด้านด้วยนะครับแล้วก็ช่องด้านหน้าของตัวกระจังหน้าเนี่ยเราก็จะทำให้มันแบบช่องให้มันแบบระบายให้มันใหญ่ขึ้นนะเพื่อที่จะให้อากาศเนี่ยไหลหมุนเวียนภายในตัวเครื่องยนต์เนี่ยได้ดีขึ้นนะครับก็ลดอาการของเครื่องยนต์ที่เกิดความร้อนนะทำให้เครื่องยนต์ไม่เกิดความร้อนนั่นเองนะครับ ก็ช่วยลดความร้อนในระดับหนึ่งของเครื่องยนต์นะครับกันชนด้านล่างนะครับเป็นรุ่น Wildtrak เนี่ยเขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับไม่เหมือนกับพวก เอ็กซ์ แอล ที นะครับตัวสปอร์ตก็เป็นสีเดียวกับตัวรถคือสีเหลืองนะครับตัดกับสีเทากาไฟนะก็บ่งบอกว่ารถของเราเนี่ยเป็นรุ่น Wildtrak นั่นเองนะก็สังเกตได้ง่ายคือกันชนหน้านะครับ และรุ่น Wildtrak เนี่ยสีพิเศษของเขาคือ Lux Yellow สีเหลืองใช่ไหมถ้าเห็นรถสีเหลืองแสดงว่าเป็นรุ่น Wildtrak นั่นเองนะครับชุดแต่ง Y เป็นสีดำด้านนะครับก็ถือว่าเป็นที่เรียกว่าเป็นสเกิร์ตครอบกับตัวกันชนด้านหน้าเข้าไปเราไม่ได้ถอดกันชนหน้าไม่ได้ตัดอะไรต่างๆเราสามารถใส่กับตัวของเดิมได้เลยนะครับเราเบื่อชุด Y แล้วก็ถอดออกได้นะครับตอนนี้ชุดแต่ง Y ก็เป็นสีดำด้านนะครับเป็นสัญลักษณ์ของ Y นะครับเป็น ดับเบิลยู ไอ แอล ดี นะครับก็ถือว่าเป็นชุดแต่งยอดฮิตเช่นเดียวกันนะตอนนี้ Next Gen เขาแต่งกันทุกรุ่นเลยนะครับแต่ชุดแต่ง Y แต่งได้ตั้งแต่ตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ เอ็กซ์ แอล ที Sport แล้วก็ Wildtrak ลูกค้าออกรถรุ่นรุ่นไหนก็สามารถแต่งชุด Y ได้นะครับชุด Y ก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับคางเนี่ยสามารถทำสีได้นะครับลูกค้าชอบสีเงินสีดำ สีแดงก็ทำได้นะเพราะว่าเรามีเคยมีลูกค้าทำสีแดงไปแล้วคางแดงตัวนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับก็ลูกค้าก็เลือกอยากได้สีอะไรก็บอกมาได้เลยนะเพราะว่าเรามีทีมงานมืออาชีพประจำอยู่ที่โชว์รูมอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของหูลากจูงด้านล่างนะครับเป็นห่วงที่เรียกที่ลากจูงจากด้านหน้ารถสองห่วงเลยนะครับซ้ายขวาเรามีให้ให้กับตัวรถเลยนะครับติดยึดกับแคสซีรถเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับแข็งแรงทนทานนะครับตัวนี้ก็ถือว่ามากับจากโรงงานเลยนะครับ ด้านล่างเนี่ยเราก็ยังมีแผ่นแผ่นที่เรียกว่าแผ่นกระแทกด้านล่างตัวนี้นะครับลูกค้าเวลาขับทางออฟโรดเนี่ยที่เข้าทางที่มันมีเศษดินเศษหินของแข็งเนี่ยสามารถ save เครื่องยนต์ได้นะครับไม่ให้ของแข็งเนี่ยไปกระทบเครื่องยนต์ให้เกิดความเสียหายนะครับก็เรียกว่าเป็นระบบ safety ความปลอดภัยที่ Ford มีมาให้ตั้งแต่ตัว เอ็กซ์ แอล Plus ก็มีแล้วนะ เอ็กซ์ แอล ที Sport Wildtrak ก็มีมาให้แล้วนะครับก็ลดการกระแทกของตัวเครื่องยนต์เพราะว่าหน้าเครื่องยนต์เนี่ยเรามีทั้งหม้อน้ำคอมแอร์ต่างๆที่ ส่วนสำคัญสำหรับเครื่องยนต์ในการใช้งานนะครับแล้วก็ save เครื่องยนต์ได้นะครับ ในส่วนของไฟตัดหมอกไฟตัดหมอกของตัว Wildtrak เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับแสงสีขาวตัวนี้ถ้าเป็นตัวขับสองนะครับไม่ใช่ที่ที่ที่เรียกว่าไม่ใช่เป็นไฟ Matrix แอล อี ดี เนี่ยจะเป็นไฟไฟตัดหมอก แอล อี ดี เวลาล้อเราเสียเลี้ยวซ้ายขวาเนี่ยไฟเนี่ยเขาจะติดตามล้อนะครับพอเวลาเราขับกลางคืนเนี่ยถ้าเราเลี้ยวซ้ายปุ๊บเนี่ยแสงสว่างจากไฟตัดหมอกเนี่ยเขาช่วยจากไฟหน้าให้มันเห็นแสงสว่างมากยิ่งขึ้นจากไฟหน้ารถนั่นเองเพราะว่าตัวขับสองเนี่ยของเราเป็นไฟแบบ แอล อี ดี Multi Reflector นะครับ ด้านบนเรามาที่ไฟหน้าไฟหน้าของเราเป็นแบบ Multi Reflector นะมีไฟ C clamp เป็นรูปตัว C เป็นเรียกว่าเป็นไฟ Daylight นั่นเองนะครับไฟ แอล อี ดี นะครับของตัว Wildtrak ขับสองเป็นแสงสีขาวนะครับก็เรียกว่าเราขับกลางคืนเนี่ยแสงสว่างเราเห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วก็ครอบไฟหน้าให้ด้วยนะมีคำว่า Ranger ตรงรุ่นเลยก็เรียกว่าสายแดงแต่ตัวเริ่มต้นของตัว Next Gen เอ็กซ์ แอล Plus เอ็กซ์ แอล ที Sport แล้วก็ Wildtrak เลยนะครับก็ถือว่าเป็นตัว Accessory เสริมนะครับที่เราใส่กับลูกค้านะครับก็ทำให้รถมันดูสวยงามขึ้นนั่นเองนะครับ ฝากระโปรงด้านบนนะครับเราก็ มีอะคริลิกคำว่า Ranger เป็นสีดำด้านนะครับก็ติดกับลูกค้านะบ่งบอกว่าให้มันเป็นคำว่า Ranger Wildtrak นั่นเองนะครับสีดำด้านแบบนี้ครับตรงอะคริลิกลูกค้าก็สามารถ request สีได้นะอยากได้สีอะไรนะครับสีดำสีโครเมียมสีแดงสีขาวอะไรก็จัดได้นะครับเราก็ทำสีให้เลยนะครับฝากระโปรงของตัว Next Gen เนี่ยเรียกว่าเป็นตัวที่เรียกว่ามีเส้นขอบมุมตัดเนี่ยทำให้การลู่ลมของตัวรถเนี่ยมันทำได้ดียิ่งขึ้นนะครับที่เรียกว่า Aerodynamic นั่นเองนะทำให้รถเนี่ยมันไม่ตื้อลมขับได้นิ่งขึ้นนะครับทีนี้เรามาดูเครื่องยนต์ของตัว Wildtrak ตัวเริ่มต้นคันนี้กัน หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน ก็เรียกว่าเป็นตัวเริ่มต้นของตัว Wildtrak Gear Auto นั่นเองนะครับ เครื่องยนต์ของเราเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบแถวเรียงเป็นเครื่องยนต์ EcoBlue นะครับมาพร้อมกับตัวที่เรียกว่า Single Turbo นะครับเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองแรงม้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงบิดสี่ร้อยห้าเลยนะเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ที่อัปเกรดจากตัว ที หก เดิมนะครับก็เรียกว่ามีการขยับขยายเครื่องยนต์ให้มันดูแบบ ดูพื้นที่ให้มันกว้างมากขึ้นนะครับก็มีระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยด้วยว่ามีส่วนไหนที่เป็นไฟฟ้าบ้างเรามาดูกันนะครับ เรามาดูของเหลวก่อนนะครับฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายของเรามีที่เรียกว่าน้ำยาฉีดกระจกก็จะเป็นกระปุกสีน้ำเงินแบบนี้นะครับลูกค้าก็สามารถเติมน้ำเปล่านะครับช่องนี้ได้เลยนะครับเราก็เปิดฝาแล้วก็ใส่น้ำได้นะครับ แล้วก็น้ำยาหล่อเย็นเป็นสีเขียวตัวนี้นะครับแล้วก็มีตำแหน่งของแม็กแล้วก็มินบอกอยู่นะเราก็สามารถดูความพร่องของน้ำยาหล่อเย็นได้ของเหลวได้นะครับเราใช้รถเนี่ยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งอ่ะเราต้องเปิดฝากระโปรงเช็คของเหลวต่างๆนะครับก็เพื่อเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางของเรานะครับเราขับไปต่างจังหวัดเนี่ยเราก็เช็คของเหลวได้เลยนะครับ น้ำยาหล่อเย็นก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับก็น้ำมันเบรกของรุ่นขับสองเนี่ยก็จะเป็นหม้อลมเบรกแบบปกติอยู่นะไม่ใช่แบบไฟฟ้าแล้วถ้าไฟฟ้าก็จะเป็นตัวที่เรียกว่าเป็นตัวขับสองที่เพิ่มออปชั่นนะครับแล้วก็ตัวขับสี่จะเป็นแบบ เบรกไฟฟ้านะแต่ตัวขับสองตัวธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นแบบตัวปกติอยู่สำหรับหม้อลมเบรกนะครับ ไส้กรองตัวนี้ก็อยู่ติดกับฝั่งซ้ายของตัวของเหลวเลยครับมีก็มีลูกเทอร์โบหนึ่งลูกลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยข้างเครื่องยนต์นะครับก็บอกว่ารถเราเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ซิงเกิลเทอร์โบนะครับ เครื่องยนต์เรามีการวางใหม่วางตำแหน่งของตัวเครื่องยนต์ใหม่นะครับก็เรียกว่าทำเครื่องยนต์ให้มันติดกับตัวรถเลยนะครับทำให้พื้นที่ของด้านหน้าเนี่ยมันกว้างมากขึ้นนะครับเพื่อจะให้ระบายความร้อนของตัวด้านหน้าเครื่องยนต์เนี่ยทำให้ดีขึ้นลดอาการความร้อนของตัวเครื่องยนต์ได้นะครับก็เรียกว่าเป็นการออกแบบวางวางแบบใหม่ของตัว Next Gen นั่นเองนะครับแล้วก็มียางครอบเครื่องตัวนี้นะครับก็ลดการรั่วซึมของของเหลวต่างๆนะครับก็ทำให้เนี่ยการใช้งานเนี่ยมันสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีลดการสั่นของเครื่องยนต์ได้นะครับซับเสียงได้ด้วยนะครับแผ่นยางตัวนี้แข็งแรงทนทานนะครับก็อยู่อายุการใช้งานก็ยาวนานนะครับตัวนี้ แล้วก็สายพานหน้าเครื่องเนี่ยเราก็หมั่นตรวจเช็คด้วยนะเวลาเราใช้งานขับรถไปสักปีสองปีเนี่ยเราก็ดูสายพานหน้าเครื่องว่ามันมีอายุการใช้งาน อย่างไรบ้างนะครับสายพานเนี่ยมันมีเสื่อมสภาพเราก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ แล้วก็พัดลมไฟฟ้าหรือหม้อน้ำไฟฟ้าเนี่ยเขาก็มีตัวรีเลย์ที่ว่ามีตัวรีเลย์เนี่ยคอยวัดอุณหภูมิความร้อนของตัวเครื่องยนต์ครับแยกส่วนกับเครื่องยนต์ ไม่ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์แล้วนะครับก็เรียกว่าหม้อน้ำของใครของมันเลยนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ของใครของมันเช่นเดียวกันนะครับไดชาร์จของเราก็จาก สองร้อยสิบ เราเปลี่ยนเป็น สองร้อยห้าสิบ นะครับเพื่อที่จะให้ไดชาร์จเนี่ยลูกมันใหญ่ขึ้นไฟมากยิ่งขึ้นก็จับคู่กับแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม เลยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแบตลูกใหญ่นะครับที่มาพร้อมกับตัวที่เป็นของ Ford Next Gen เนี่ยที่เป็นตัวเกียร์ออโต้เนี่ยจะใช้เป็นของ เอ จี เอ็ม ทั้งหมดเลยนะครับก็เรียกว่าเป็นแบตลูกใหญ่เรียกว่าเน้นกับรถที่ใช้กับรถยนต์ยุโรปรถยนต์ที่มีราคาสูงนะครับก็ใช้เป็น เอ จี เอ็ม ทั้งหมดเลยนะครับสิบสอง วัตต์เลยตัวนี้แบตแรงๆแบบนี้นะครับจ่ายไฟเสถียรมากยิ่งขึ้นเวลาลูกค้าชาร์จแบตในโทรศัพท์เนี่ยแต่ที่ในรถเนี่ยก็จะทำให้แบตเนี่ยมันจ่ายไฟได้เสถียรมากยิ่งขึ้นลดการกระชากไฟนั่นเองนะเพราะว่าแบตเนี่ยลูกเนี่ยคือเป็นแบตลูกใหญ่สิบสองโวลต์เลยนะครับมีซีล ครอบแบตด้วยนะตัวนี้ลดน้ำลดการรั่วซึมของน้ำกลั่นเวลาเราขับทางออฟโรดเนี่ยลาดเอียงต่างเนี่ยก็สามารถลดการรั่วซึมของน้ำกลั่นได้มีซีลตัวนี้นะครับกันกันการรั่วซึมของน้ำกลั่นก็คือว่าฟอร์ดเนี่ยเขาออกแบบมาแล้วนะว่าถ้ามีน้ำกลั่นรั่วซึมออกมาเนี่ยทำให้เครื่องยนต์เกิดความเสียหายเขาก็มีตัวนี้กันมาให้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นระบบปลอดภัยที่ฟอร์ด วิเคราะห์ออกมาแล้วนะครับฟิวส์ก็อยู่ติดกับแบตเลยนะครับซ้ายของเหลวขวาแบตแล้วก็ฟิวส์นั่นเองท่อน้ำยาเราก็เดินใหม่ด้วยนะตัวนี้ไม่ผ่านเครื่องยนต์ที่มีความร้อนนะทำให้เวลาลูกค้าเปิดแอร์ในห้องโดยสารเนี่ยทำให้แอร์มันเย็นขึ้นนะครับตอนนี้เป็นการเรียกว่ายิงออกมาเลยนะทำให้แบบไม่ผ่านเครื่องที่มันมีความร้อนนะครับก็ทำให้การใช้งานได้ง่ายขึ้นกับผู้โดยสารที่ใช้ช่องเกี่ยวกับแอร์นั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันนะครับด้านข้างของตัวรถเนี่ยว่าเราเสริมเติมแต่งอะไรครับลูกค้าบ้างนะครับ ซุ้มล้อของ Y เนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์ของ Y อยู่แล้วนะครับก็เป็นซุ้มล้อหกนิ้วสีดำด้านแบบนี้นะครับใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับก็คือถ้าลูกค้าเปลี่ยนล้อแม็กเนี่ยถ้ากลัวซุ้มล้อมันยื่น ล้อมันยื่นมากใช่ไหมเราก็ใส่ซุ้มล้อที่มันหนาขึ้นทำให้ล้อเนี่ยมันเสมอกับซุ้มเลยอย่างคันนี้ใส่ยางสามสิบสามเป็นยาง เอ็ม ที นะครับก็ทำให้ล้อกับแม็กเนี่ยมันเสมอกันนะครับไม่ไม่ยื่นออกมาตัวรถมากเกินไปนะครับคันนี้เรายกถึงสองนิ้วเลยนะครับยกถึงสองนิ้วมีอะไรเป็นช่วงล่างบ้างนะ Profender ปีกนกตัวนี้หรือหรือเขาเรียกว่า sway bar นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโปรปีกนก Profender รุ่นยอดฮิตเช่นเดียวกันสีแดงแบบนี้เลยนะครับยกสองนิ้วมีการเปลี่ยนปีกนกกันโคลงเปลี่ยนให้นะครับแล้วก็ เรียกว่าตัว Next Gen ของเราเนี่ยปีกนกคู่อิสระบนล่างเลยถ้าเราไม่เปลี่ยนปีกนกเนี่ยเราใช้ปีกนกเดิมครับการขับล้อของตัวล้อเนี่ยมันก็ทำให้รถเนี่ยมันอาจจะกินหน้ายางขึ้นนะครับเราต้องเปลี่ยนปีกนกนะครับก็ถ้าแนะนำให้เปลี่ยนปีกนกนะครับปีกนกของเรามีทั้งของโย่งด้วย Profender ก็มีนะครับลูกค้าก็เลือกเลยอยากได้ของยี่ห้ออะไรนะครับ ยกสองนิ้วนะครับก็ต้องรับกับยางที่เป็นขอบยี่สิบแม็กขอบยี่สิบนั่นเองนะครับก็แม็กก็ใช้เป็นของลายแวมไพร์นะเป็นลายมาเวลของแวมไพร์เป็นสีทองแบบนี้นะรับกับสีตัวรถเลยนะเข้ากันได้ดีนะครับยางเป็นยางของ Rugged Terrain นะก็เรียกว่าเป็นยาง Lenso อาร์ ที เอ็กซ์ นั่นเองนะเป็นยาง เอ็ม ที นะครับเรียกว่าวิ่งทางเรียบก็ได้ออฟโรดก็ได้นะครับก็เรียกว่าถ้าขับทางทางเรียบเนี่ยก็จะนุ่มเงียบไม่มีเสียงนะครับถ้าทางออฟโรดเนี่ยก็เรียกว่าตะเกียกตะกายปีนป่ายได้ดีนะเพราะว่าเราใช้ยางที่เป็นดอกหนาร่องลึกนะครับเน้นการตะกุยตะกายปีนป่ายนะครับ ซีรีส์ยางเราใช้สามสิบสามคูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ เป็นยางขอบยี่สิบยางที่เรียกว่ามีผ้าใบสิบชั้นเลยนะครับก็เสริมเสริมให้ยางเนี่ยมันมีความหนามากยิ่งขึ้นในการใช้งานของเส้นทางออฟโรดนะครับแก้มยางเนี่ยเขาก็ทำมาที่มันเป็นปุ่มๆหน่อยแบบนี้นะครับเพื่อลดการทิ่มของตัวแก้มยางเวลาขับทางออฟโรดนะครับก็ทำให้การขับขี่ของผู้โดยสารเนี่ยก็ขับได้สนุกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับยางหนาๆแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยก็แม็กก็ สีทองแบบนี้ก็สวยเช่นเดียวกันนะครับระบบเบรกมีเบรก เอ บี เอส ป้องกันและล็อก อี บี ดี การจัดรางเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์ อี เอส พี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถแล้วก็มี อาร์ เอ็ม การลดความให้ด้วยนะครับถือว่าระบบความปลอดภัยของตัว Wildtrak ขับสองตัวเริ่มต้นเนี่ยครบครันเลยนะครับ ด้านข้าง เราก็ใส่เป็นบันไดข้าง side step จากโรงงานนะครับก็เรียกว่าลูกค้าสามารถขึ้นเหยียบได้นะครับก็ใช้งานได้จริงด้วยนะครับสติกเกอร์ลายข้างเนี่ยก็ลูกค้าสามารถ request ลายได้นะอยากได้ลายแบบไหนจัดให้ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นลายที่ลูกค้าเลือกนะเพราะว่าลายแบบนี้มันเป็นลายที่เราจัดให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าถ้าลูกค้าอยากได้คำเพิ่มเติมคำว่า Ranger เข้าไปเนี่ยอยากเพิ่มเป็นชื่อตัวเองก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็แจ้งเรามาได้เลยแล้วก็จัดให้เลยนะครับเบ้ามือกันรอยแล้วก็ใส่ให้กับลูกค้าเวลาเราเปิดประตูรถเนี่ยสีจะไม่เป็นรอยครับเรามือล้วงมือเปิดมือเปิดประตูรถเนี่ยก็ทำให้สีไม่เป็นรอยครับแล้วก็มีกุญแจ Smart Keyless กุญแจอยู่ที่ตัวเราเราก็สามารถเปิดปิดระบบรถได้เลยนะครับล้วงแค่ล้วงเปิดรถก็จะล็อกครับตรงนี้อ่ารถก็จะล็อกแบบอัตโนมัติกุญแจ Smart Keyless มีปุ่มปลดล็อกรถล็อกรถอยู่ในปุ่มเดียวกันนะครับแล้วก็มีสลักดึงออกมาได้นะครับสลักตัวนี้เอาไว้เวลาเรากุญแจเราแบตหมดเราก็สามารถล็อกประตูรถแบบ manual ได้นะครับตัวนี้ก็บิดล็อกได้เลยนะครับแล้วข้อสำคัญของกุญแจ Smart Keyless เนี่ย สลักตัวนี้ใช้งานได้อีกแบบหนึ่งคือป้องกันเด็กเวลาเราเปิดประตูรถใช้งานยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กรณีถ้าเรามีเด็กอยู่ในรถเรากลัวเด็กเขามาเปิดประตูเล่นเวลาเราขับขี่อยู่นะครับเราก็ดึงสลักกุญแจเราก็มาล็อกเด็กตรงนี้นะครับนี่จะมีรูปเด็กอยู่ครับแล้วก็มาล็อกตรงนี้เอาสลักของกุญแจน่ะมาบิดล็อกประตู คนในก็ไม่สามารถเปิดเปิดประตูเปิดประตูได้เวลาเราขับขี่อยู่นะครับก็กันเด็กเขาเปิดประตูเล่นเวลาเราขับขี่เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารนะครับเราก็ล็อกเด็กได้เลยนะครับ Ford ทำระบบนี้ออกมาเพื่อให้การใช้งานของผู้โดยสารเนี่ยเวลา การใช้งานเนี่ยการโดนลักพาตัวของแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกันบางประเทศเขามีการลักพาตัวค่อนข้างสูงนะครับ Ford เขาเลยออกแบบตัวนี้ออกมานะครับเพื่อที่จะให้ผู้โดยสารที่โดนลักพาตัวเนี่ยลงจากรถได้นะครับ ในส่วนของตัวด้านบน ด้านบนเราใส่เรียกว่ากันสาดข้างให้ให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ราวหลังคามาจากโรงงานอยู่แล้ว อันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้จริงนะครับถ้าลูกค้าเน้นออฟโรดท่องเที่ยวเนี่ยสามารถใส่เป็น rack หลังคาได้ขนของได้เลยนะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้จริงนะติดยึดกับตัวรถเลยนะครับตัวนี้ก็มาจากโรงงานนะครับแข็งแรงทนทานเลยนะครับน้ำหนักที่รับได้ก็อยู่มา สองร้อย นะครับตัวนี้ก็ลูกค้าสามารถใช้งานได้เลยคันนี้เราติดฟิล์มแบบลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือรอบคัน หกสิบครับดำๆแบบนี้เลยนะก็กันร้อนได้ดีนะวันนี้ช่วงนี้หน้าร้อนเราใส่ฟิล์มเซรามิกให้เลยกับลูกค้าได้เลยนะครับ ด้านท้าย roll bar นะครับเรียกว่าเป็น roll bar ของเดิมจากโรงงานนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากครับ roll bar เรียกว่าเป็นเป็น roll bar สองสี two-tone สีเทากาไฟแล้วก็ตัดกับสีเงินนั่นเองนะครับก็รัดของได้นะครับถ้าลูกค้าขนของเนี่ยสามารถเอาตัวเนี้ย รัดของได้นะตัวนี้เป็นเหล็กเลยนะตัวเนี้ยแข็งแรงทนทานนะครับใช้งานได้จริงนะครับด้านท้ายเราก็ใส่ติ๊กเกอร์ลายโคนเต็มด้านท้ายให้เลยสำหรับลูกค้านะครับก็ถือว่าสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังนะครับเพราะว่าระบบตัวของตัว Wildtrak เนี่ยบางบางรุ่นเนี่ยเขาจะมีเพิ่ม option เพิ่มแพ็กเกจนะครับก็จะมีระบบเบรกอัตโนมัติเข้ามาช่วยนะครับเราก็ Wildtrak เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เรียกว่าดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับตั้งแต่ตัวธรรมดาก็เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับตัว ขับสองตัวเริ่มต้นก็เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับแคสซีชิ้นเดียวเป็นแพลตฟอร์มเดิมอยู่จากตัว ที หก เดิมนะครับก็เรียกว่าแคสซีชิ้นเดียวแข็งแรงทนทานเน้นการใช้งานเน้นการบรรทุกนั่นเองนะครับโช้คนอกแคสซีนะครับเป็นโช้คเรียกว่าโช้ค monotube เรียกว่าการทำงานเนี่ยแบบน้ำมันกึ่งแก๊สเลยนะครับก็ safe safe ให้รถเนี่ยเวลาเราลดการกระแทกเนี่ยทำให้รถมันมีความนุ่ม แล้วก็มีการเรียกว่าไม่โยกไม่โยนนั่นเองเวลาเราขับความเร็วเข้าโค้งนะครับก็ทำให้ผู้โดยสารที่นั่งในรถเนี่ย ได้ feel ที่แบบว่าเหมือนนั่งรถเก๋งเลยนะครับแต่เป็นกระบะนะครับของตัว Wildtrak นั่นเองนะครับถ้าลูกค้าเน้นความนุ่มนะครับก็เลือกใช้เป็นตัว Wildtrak นั่นเองครับเพราะว่าโช้คเนี่ยโช้คเราเป็น monotube นะครับ แล้วก็แผ่นแผ่นที่เรียกว่าแผ่นยางยางตัวนี้นะเป็นสีเหลืองแบบนี้ ที่เรียกว่าการกระแทกของตัวแหนบนะเวลาเราบรรทุกท้ายมันกดเนี่ยก็ทำให้ตัวยางเนี่ยไปดุนกับแหนบไว้ไม่ให้แหนบมันเกิดความเสียหายนะในการกระแทกนั่นเองนะลดการกระแทกของแหนบนั่นเอง ด้านท้ายเรามีที่เรียกว่าแป้นเหยียบด้านท้ายของตัว Wildtrak นะครับมีตั้งแต่ตัว เอ็กซ์ แอล ที Sport Wildtrak เลยนะตัวนี้ลูกค้าหยิบของเนี่ยก็สามารถขึ้นเหยียบได้เอา หยิบได้เลยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานสุขสบายนะครับไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับของตัว Wildtrak ขับสองนะถ้าเป็นขับสี่จะเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับ ไฟเบรก แอล อี ดี ไฟเลี้ยวถอยเป็นแบบหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับของตัว Wildtrak ขับสองนะครับอะคริลิกคำว่า Wildtrak เป็นสีดำด้านนะครับสติ๊กเกอร์ติดด้านหลังให้กับลูกค้านะครับอะคริลิก Ranger ติดให้สีดำด้านแบบนี้ครับก็ลูกค้าเลือกสีได้อยากได้สีอะไรนะครับก็จัดให้เลยนะครับ กันชนท้ายของเรามีเซ็นเซอร์ สี่ จุดสำหรับตัว Wildtrak นะครับนี่ สี่ จุดเลยนะครับก็มีกล้องถอยหลังให้ด้วย เวลาลูกค้าถอยหลังเนี่ยก็จะมีภาพไปออกที่จอ Sync โฟร์ เอ สิบสอง นิ้วภายในห้องโดยสารนะครับโลโก้ Ford ตัวใหญ่ตรงกลางเลย สีน้ำเงินแบบนี้ก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับและรุ่น Wildtrak เนี่ยของเราเนี่ยคือถ้าลูกค้าใส่เป็น roller lift ที่เรียกว่าเป็นฝาปิดกระบะท้ายเนี่ยสามารถล็อกได้นะครับแล้วก็กุญแจเนี่ยดึงมาล็อกตัวนี้ได้นะครับก็ถ้าลูกค้าเน้นเน้นแบบอยากมีฝาปิดกระบะท้ายใช่ไหมก็สามารถล็อกกระบะได้ เราก็ใส่ของที่มีค่าได้นะตัวเนี้ยแล้วก็มีกุญแจล็อกปิดล็อกมาให้คนมาเปิดฝาท้ายเล่นได้นะครับถ้าถ้าเป็นตัวพวก เอ็กซ์ แอล ที Sport เนี่ยจะไม่มีตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น Wildtrak เนี่ยเราก็สามารถล็อกได้เลยนะครับก็เรียกว่าถ้าลูกค้าเน้นการบรรทุกของท้ายกระบะเนี่ยก็สามารถใส่ได้นะครับ แล้วตัวฝากระบะนะครับฝากระบะของเราก็เรียกว่าเป็นแบบ Easy Lift นะตัวนี้ก็เป็นโช้คฝากระบะ เวลาลูกค้าเปิดปิดฝากระบะเนี่ยก็ยกมือเดียวก็ได้นะเพราะว่าเรามีโช้ค ผ่อนแรงอยู่ตรงฝากระบะท้ายตัวนี้นะครับก็มีตั้งแต่ตัวที่เป็นตัวสปอร์ต แล้วก็ Wildtrak นะครับก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายนะครับในนี้ยกเบามือเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ด้านท้ายของตัวฝากระบะของรุ่น Wildtrak นะครับก็มีออปชันอะไรอีกมีการใช้งานของตัวช่องไฟนะครับก็เวลาลูกค้าไปท่องเที่ยวออฟโรดเนี่ยจะมีช่องไฟ สิบสอง โวลต์ตัวนี้นะครับนี่สามารถใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ปลั๊กสามตานะครับตัวนี้หรือช่องไฟ สองร้อยสามสิบ นะครับก็สามารถรองรับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ สี่ร้อย วัตต์เลยลูกค้าไปแคมปิ้งปิกนิกนะครับต่อใช้งานของระบบไฟก็นี่สองช่องเลยใช้งานได้นะครับก็เหมาะกับลูกค้าที่เน้นออฟโรดท่องเที่ยวกางเต็นท์ออกทริปนะครับก็ใช้งานได้สบายนะครับ ทีนี้เราไปดูภายในของตัว Wildtrak กันฝั่งผู้โดยสารคนนั่งมีออปชันอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับของเราก็ Wildtrak เนี่ยก็จะมีช่องแอร์สองช่องนะครับก็ลูกค้าก็สามารถเรียกว่าปรับ เรียกว่าปรับ ทิศทางลมได้นะครับถ้าอุณหภูมิแอร์เนี่ยปรับต้องปรับที่คอนโซลด้านหน้านะครับผู้โดยสารตอนหลังก็ปรับทิศทางลมได้ซ้ายขวาได้ขึ้นลงได้นะครับแล้วก็มีช่องไฟสองร้อยสามสิบ ในฝั่งผู้โดยสารตอนหลังก็สามารถเรียกว่าปลั๊กสามตาสามารถเสียบช่องไฟตัวนี้ได้นะครับรองรับเครื่องชาร์จได้สี่ร้อยวัตต์เลยนะครับแล้วก็ ยู เอส บี ไดซี มีอะไรบ้างก็ใช้งานได้ลูกค้าก็สามารถชาร์จแบตชาร์จโทรศัพท์อะไรก็ใช้งานได้เลยนะครับภายในรุ่น Wildtrak เป็นสีดำทั้งหมดนะครับเบาะสีดำเดินด้ายสีส้มสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งผู้โดยสารคนขับกันบ้างนะครับ ในส่วนของฝั่งคนขับนะครับเบาะของเราเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าปรับคู่หน้าเลยนะครับนี่ลูกค้าก็ปรับ เดินหน้าถอยหลังของตัวเบาะได้นะครับเราก็ปรับเอียงเบาะหลังได้ตัวนี้ สี่สิบห้า องศาปรับเอนเบาะได้เลยแล้วก็มีการปรับดุลหลังด้วยเวลาเราขับทางไกลเราเมื่อยหลังใช่ไหมเราก็ปรับให้มันมีตัวที่ว่านวดหลังครับเข้ามาช่วยได้นะครับเบาะสีดำเดินด้ายสีส้มตามแบบฉบับของรุ่น Wildtrak เลยนะครับฝั่งประตูคนขับมีอะไรบ้างนะครับมีปรับกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับแล้วก็ปรับพับเลนกระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็มีปุ่มปลดล็อกประตูล็อกประตูอยู่ฝั่งคนขับทั้งหมดเลยนะครับ คอนโซลด้านหน้าครับมีอะไรบ้างนะครับคอนโซลด้านหน้าก็มีปุ่มเรียกว่าปุ่มเปิดปิดไฟอัตโนมัตินะครับเวลาลูกค้าขับรถอยู่แล้วสตาร์ทรถเนี่ย ตำแหน่งไฟเนี่ยเขาจะมาอยู่ที่อัตโนมัติคือ A ตัวนี้นะครับก็เวลาเราขับกลางคืนไฟหน้าก็จะติดโดยอัตโนมัติกลางวันก็จะดับอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับการปรับไฟเรือนไมล์หน้าจอตัวนี้นะครับกลางคืนไฟแสงไฟหน้าจอมาสว่างเกินไปแล้วก็ลดได้นะครับแล้วก็การตั้งเลนไฟ กรณีถ้าเราบรรทุกท้ายกดหน้ามันเชิดเราก็สามารถปรับเลนไฟได้สี่ระดับเลยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถตั้งระดับของเลนไฟหน้าได้นะครับสี่ระดับเลยนะครับ ไฟตัดหมอกเปิดปิดได้นะครับกดเปิดปิดของไฟตัดหมอกได้เช่นเดียวกันนะครับ push start เราเหยียบเบรกแล้วก็กดสตาร์ทรถได้เลยนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้าสี่ทิศทางนะครับและในการปรับพวงมาลัยเนี่ยเราก็ดึงสลักใต้พวงมาลัยออกมานะครับแล้วก็ปรับ นี่ ยืดเข้ายืดออกได้นะเพราะเราขึ้นลงได้นะครับสี่ทิศทางในการปรับพอ ลูกค้าใช้งานได้คงที่แล้วในการปรับพวงมาลัยก็ล็อกพวงมาลัยได้เลยนะครับตัวนี้ และในส่วนของตัวช่องแอร์ของตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็เรียกว่าการออกแบบของแอร์เนี่ยทำให้มันยาวขึ้นนะเพื่อจะให้ลมแอร์เนี่ยมันออกได้เย็นขึ้นในการเปิดใช้งานของแอร์ของผู้โดยสารแล้วก็ผู้ขับขี่เช่นเดียวกันนะครับ ช่องวางแก้ว คู่หน้าเลยมีให้แบบตัว Wildtrak นั่นเองครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวออปชันหน้าจอมีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของด้านขวาของพวงมาลัยนะครับ มีการปรับตั้งค่าหน้าจอนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็เรากด สาม ขีดเข้าไปนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าของตัว My View เดินทางน้ำมันออฟโรดนะครับ การลากจูงนะครับตำแหน่งเครื่องเสียง โทรศัพท์นะครับ การตั้งค่า การซ่อมบำรุงรถยนต์เนี่ย เรียกว่าเป็นการเช็คของตัวน้ำมันน้ำมันเครื่องนะว่าเรากี่เปอร์เซ็นต์ที่ต้องถ่ายนะครับ สมัยก่อนเราต้องดึงก้านวัดนะครับ เปิดฝากระโปรงมาเช็คของตัวน้ำมันเครื่องแต่ Next Gen ของเราเนี่ยไม่ต้องแล้วนะครับ เข้ามาที่โหมดซ่อมบำรุงรถยนต์แล้วก็เข้าไปที่คุณภาพของน้ำมันเครื่องเราก็ดูว่าเปอร์เซ็นต์ของการถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ต้องถ่ายนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นระบบการใช้งานสะดวกสบายของผู้ขับขี่ Ford Next Gen ทุกรุ่นเลยนะครับตัวนี้เป็นช่องการเรียกว่าเซตค่าหน้าจอของฝั่งคนขับดิจิตอลแปดนิ้วเลยนะครับ ฝั่งซ้ายนะเป็นการใช้งานของระบบ Cruise Control limit ก็คือจำกัดความเร็วนะครับ ลูกค้าจะให้รถเราวิ่งโดยอัตโนมัติเนี่ยที่ความเร็วไม่เกินเท่าไหร่แล้วก็สามารถล็อกได้นะครับ กดเซตบวกตัวนี้เพิ่มเข้าไปนะครับ นี่ตัวนี้ความเร็วก็จะขึ้นเป็นหลักหน่วย ถ้าถ้าเรากดค้างความเร็วก็จะขึ้นเป็นหลักสิบนั่นเองนะครับ เราจะล็อกไปที่ แปดสิบ รถเราก็จะมีแค่ แปดสิบ เท่านั้นนะครับในการใช้งานของตัวความเร็วนะครับ ถ้าเราจะเพิ่มความเร็วเราแค่กดเซตบวกเข้าไปนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาคอยเหยียบคันเร่งนะครับ ใช้งานที่ พวงมาลัยได้เลยนะครับ เรียกว่า cruise control นะครับว่าจำกัดความเร็วนะครับ แล้วก็ตัวล็อกความเร็ว cruise control ตัวนี้ใช้งานเช่นเดียวกันนะครับ กดเข้าไปแล้วก็มาเซตความเร็วนะครับ ในการใช้งานของตัว cruise control เนี่ย ถ้าเราขับอยู่เราเมื่อยเท้าเราขับทางไกลเราเมื่อยเท้าเนี่ย เราก็สามารถให้รถวิ่งโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องมาคอยเหยียบคันเร่งนะครับ แล้วก็ใช้งานตัวนี้ cruise control กดเข้าไปแล้วก็เซตความเร็วที่เราตั้งไว้นั่นเองนะครับถือว่าเป็น ระบบการขับขี่ที่ทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยใช้งานได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ cruise control มีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นก็คือ เอ็กซ์ แอล ที Sport แล้วก็ Wildtrak นะครับ ในส่วนของหน้าจอดิจิตอลแปดนิ้วมีอะไรบ้างนะครับ มีด้านซ้ายเนี่ยวัดความร้อนความเย็นของอุณหภูมิน้ำนะครับฝั่งขวาก็วัดของตัวน้ำมันในถังว่ามีกี่ขีด วิ่งได้อีกกี่โลน้ำมันถึงจะถึงศูนย์นั่นเองนะครับ คอนโซลด้านกลางก็มีตำแหน่งบอกของตัว Airbag อยู่นะครับ ในจอของตัว Sync โฟร์ เอ สิบสอง นิ้วเนี่ยมีการใช้งานของอะไรบ้างนะครับ มีการใช้งานของตัววิทยุนะครับ โทรศัพท์ การต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto ลูกค้าก็สามารถเปิดบลูทูธที่โทรศัพท์ก็ต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยครับ จอ สิบสอง นิ้ว Sync โฟร์ เอ ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ การตั้งค่าจอมีอะไรบ้างครับ การตั้งค่าจอก็มีเรียกว่าระบบควบคุมก็คือ Auto Hold เบรกมือไฟฟ้าโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ช่วยกันขับ โหมดล็อกระบบนั่นเองนะครับ การตั้งค่าของจอมีอะไรบ้างนะครับ มีการโทรศัพท์นะครับ ช่วยคนขับนะครับแล้วก็รถยนต์ทั่วไปหน้าจอนาฬิกาการเชื่อมต่อการอัปเดตระบบนะครับแอปโทรศัพท์มือถือ หรือระบบช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับการสั่งงานของ Ford ไฟตกแต่งห้องโดยสาร อันนี้คือไฟ Ambient Light นะที่ลูกค้าถามมาว่า ไฟเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้ไหมเปลี่ยนสีไม่ได้ครับไฟตัวนี้จะจะสามารถเพิ่มแสงให้มันเข้มอ่อนได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับไฟ Ambient Light นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่างครับเป็นแอร์แบบอัตโนมัติแล้วนะครับลูกค้าจะให้ฝั่งซ้ายเท่าไหร่ในการปรับอุณหภูมิแอร์ขวาเท่าไหร่ก็ปรับได้เลยนะครับแบบสัมผัสได้เลยนะครับด้านล่างก็ปรับแอร์แบบ manual เราสามารถหมุนก็ได้นะครับหรือจะสัมผัสก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพิ่มแรงลมนะครับพัดลม Max ไล่ฟ้า Max นะครับแล้วก็ Max เอ ซี นะครับตัวนี้แล้วก็การกลิ่นเข้ารถไฟฉุกเฉินอยู่ตรงคอนโซลกลางทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีแท่นชาร์จ wireless นะครับ ยู เอส บี ได้สี่มีให้ผู้ขับขี่สามารถชาร์จแบตโทรศัพท์แบบไร้สายได้เลยนะครับตำแหน่งของเกียร์นะเป็นเกียร์หก speed นะครับลูกค้าสามารถใช้เป็นเกียร์ manual ก็ได้นะตัวนี้ตัว M นะครับสามารถบวกลบแบบ Select Shift ได้นะครับลูกค้าก็ใช้งานได้เลยนะครับ ตำแหน่งเบรกมือไฟฟ้าอยู่คอนโซลกลางนะครับกับปรับโหมดการขับขี่ในกรณีถ้าลูกค้าจะปรับโหมดการขับขี่เนี่ยกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย ระบบโหมดการขับขี่ก็จะปรับให้เราสี่โหมดเลยนะครับมีปกตินะครับ มีปกติ Eco นะครับลากพ่วงแล้วก็ถนนลื่นนะครับสี่โหมดในการปรับโหมดของตัวขับสองนั่นเองนะครับถ้าขับสี่ก็จะเป็นหกโหมดนะมีโคลนล่องสายเพิ่มเข้ามานะครับระบบ traction control นะครับเป็นระบบอัตโนมัติในการใช้งานของตัวรถนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นระบบที่เรียกว่าใช้งานแบบอัตโนมัติใช้งานได้ง่ายนะครับลูกค้าก็เน้นออปชั่นก็ต้องเป็น Wildtrak เท่านั้นนะครับ ภายในของโซนกลางนะครับก็จะมีคำว่า Wildtrak อยู่ตรงคอนโซลกลางสวยงามแบบนี้เลยนะครับเดินได้ด้วยสีส้มแบบนี้นะครับ ด้านบนครับไฟตกแต่งห้องโดยสารลูกค้าก็สามารถเปิดปิดไฟตกแต่งห้องโดยสารได้นะครับแล้วก็ตรงกระจกก็เป็นเซ็นเซอร์วัดแสงเปิดปิดไฟอัตโนมัตินะครับถ้าเป็นตัวรถที่เพิ่มแพ็กเกจเนี่ยก็จะมีตัวที่ว่า lane keeping เข้ามาด้วยนะครับแต่เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่เรียกว่าไม่ได้มีแพ็กเกจเสริมนะครับก็จะเป็นแค่เซ็นเซอร์ที่วัดแสงเปิดปิดไฟอัตโนมัติเท่านั้นนะครับ ภายในสวยงามครับเป็นสีดำทั้งหมดของรุ่น Wildtrak เลยนะครับสำหรับพี่ๆทุกท่านสนใจอยากทราบรายละเอียดแคมเปญโปรโมชั่นของตัว Wildtrak ขับสองคันนี้นะครับราคารถ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับเป็นตัว Wildtrak เกียร์โต้ตัวเริ่มต้นนะครับก็เรียกว่าเป็นตัวเน้นใช้การใช้งานทั่วไปนะครับทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้เรามีเจ้าที่ทำสัญญาถึงบ้านแล้วก็ส่งมอบรถถึงบ้านเลยนะครับอยากทราบรายละเอียดแคมเปญโปรโมชั่นชุดแต่งแต่ละแบบ อยากได้แบบไหนก็โทรเข้ามาได้ครับ ศูนย์ หก ห้า สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ฟอร์ด แอปเปิ้ล พระนครเกษตรมีหรือช่อง YouTube ฟอร์ด แอปเปิ้ล นั่นเองนะครับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่ มีรถสวยๆแบบนี้สีเหลืองแบบนี้เราไม่ค่อยได้เห็นตัวสีเหลืองมาแต่งแบบนี้ครับวันนี้ก็เลยเอาพาตัวนี้มาให้พี่ได้ชมกันนะครับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ